สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เป็นกิจกรรมที่ 18 นะคะ กิจกรรมชื่อว่า ทำดีให้แม่ดู วันนี้ก่อนที่เด็กๆจะทำกิจกรรมกันครูโอ๊อยากชวนเด็กๆมาฟังนิทานกันก่อนนะคะ เชิญชมได้เลยค่ะ
รู้ไหม หนูชอบทำอะไรกับแม่ กอดแม่หอมแม่ ยิ้มแต้นั่งตัก ซุกรักแร้จั๊กจี้ เล่นจ้ำจี้ผลไม้ ทำกับข้าวในครัว เก็บ กวาด ถู ทั่วทั่วบ้าน สนุกสนาน ร้อง รำ ทำเพลง แต่งตัวเองให้แม่ดู ลูบหัวหนูเบาๆ ฟังนิทานที่แม่เล่า หลับปุ๋ย สบาย รู้แล้วใช่ไหม หนูชอบทำอะไรกับแม่
เด็กๆมาดูการปฏิบัติตนเป็นลูกที่ดีของแม่กันนะคะ เด็กๆจะต้องเชื่อฟังคุณแม่ พูดจาอ่อนหวานไพเราะ เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน ตั้งใจเรียนและทำกิจกรรมที่ได้รับมอบหมาย เด็กๆต้องรู้จักช่วยเหลือตนเอง อาบน้ำ แต่งตัว แปรงฟัน เก็บของเล่นด้วยตนเอง และเก็บที่นอนของตนเองให้เรียบร้อย ถ้าเด็กๆมีน้อง เด็กๆก็ควรจะช่วยแม่เลี้ยงน้อง เด็กๆอาจจะช่วยงานคุณแม่ได้ เช่น กวาดบ้าน ถูบ้าน ช่วยแม่พับผ้า จัดเรียงเสื้อผ้า หรือช่วยแม่ทำครัว เด็กบางคนอาจขัดรองเท้าให้คุณพ่อคุณแม่การบอกรัก เข้ามากอด หรือถามว่าแม่เหนื่อยไหม แค่นี้แม่ก็ชื่นใจ เด็กๆทุกคนควรเป็นเด็กดีของคุณแม่ เมื่อเด็กๆได้ฟังนิทานจบเรียบร้อยแล้ว ครูโอ๊ะอยากให้เด็กๆลองคิดซิว่าเด็กๆอยากทำความดีอะไรให้คุณแม่ เมื่อเด็กๆพบคุณแม่ ครูโอ๊ะอยากให้เด็กๆลองทำสิ่งที่เด็กๆคิดไว้นะคะ ว่าสิ่งที่เด็กทำนั้น คุณแม่จะชื่นใจไหมนะคะ เมื่อเห็นเด็กๆได้ทำกิจกรรมนี้ ขณะที่เด็กๆทำกิจกรรม เด็กๆอาจถ่ายภาพหรือวิดีโอส่งไปให้คุณแม่ได้ดู หรือเด็กๆอาจจะส่งมาแลกเปลี่ยนในห้องไลน์ห้องเรียนเราได้นะคะ วันนี้ครูโอ๊ะขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ ครูโอ๊ะหวังว่าเด็กๆจะตั้งใจทำกิจกรรมที่คุณแม่ของเด็กๆเห็นแล้วจะชื่นใจที่สุด ครูโอ๊ะขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย